SDG Move Podcast Moving Towards Sustainable Future episode นี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อการพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ ไอ เอช พี พี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SDG Move Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะ เมื่อคราวที่แล้วนะครับเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคนธรรมดาจะช่วยในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDGs ยังไงได้บ้างนะ วันนี้เราจะมองย้อนกลับมาดูกันบ้างครับว่าแล้ว SDGs จะช่วยคนธรรมดาอย่างเราในด้านใดได้บ้างนะครับ เหตุผลที่เราเอาเรื่องนี้มาพูดกันเพราะว่าจริงๆแล้วมุมมองเนี่ยสำคัญกับการสื่อสารเรื่อง SDGs เหมือนกันนะโดยมากคนเวลาที่จะเข้ามาทำอะไรบางอย่างหรือเข้ามาร่วมกับการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างเนี่ย โอเคล่ะในทางหนึ่งเขาก็จะต้องถามหาคุณค่าว่าทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมเกิดประโยชน์ยังไงถูกไหม ซึ่งเราก็ได้ตอบไปแล้วแหละว่าการขับเคลื่อน เอส ดี จี น่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าโลกของเราต้องการการกระทำหลายๆอย่างมากๆเลยที่ทำให้มันยั่งยืนมากขึ้นซึ่งสุดท้ายจะเป็นผลดีต่อพวกเราทุกคนเนาะ แต่ว่าส่วนที่มันจะกระตุ้นให้คนอยากจะมาร่วมขับเคลื่อนมากขึ้นไปอีกก็คือว่า แล้วมันจะเกิดประโยชน์โดยตรงกับเขายังไงนะถ้าเกิดเขามาร่วมขับเคลื่อนกับเรานะครับ episode นี้ก็จะเป็น episode ที่เราจะพยายามตอบคำถามนี้กันนะ ในการตอบคำถามนี้เราต้องเริ่มจาก background หรือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกตอนนี้ก่อนครับ คือ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็ตัวเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกมากๆเลย โดยเฉพาะหลังจากที่เราเพิ่งเผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า มาร่วมกันนะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ทั่วโลก ต้องหันกลับมาทบทวนวิธีการนะครับแนวทางการพัฒนาทั้งหมดทั้งปวงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยจะต้องเริ่มปรับทิศทางของตัวเองให้มุ่งสู่ความยั่งยืนมากขึ้นนะในประเทศไทยก็เป็นเทรนด์แบบนั้นเช่นกันนะครับถ้าเรามาดูในภาครัฐ แล้วเราก็เจาะไปดูอย่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามเนี่ยเราจะเห็นว่าทิศทางของแผนก็มุ่งไปสู่เรื่องของการพลิกโฉมไปสู่ความยั่งยืนกระทั่งองค์ประกอบของแผนก็ยังมีทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแล้วก็การบริหารจัดการภาครัฐเนาะดังนั้นเนี่ยยังไงภาครัฐเองก็เข้ามาสู่เทรนด์ความยั่งยืนนี้แน่นอน นี่ยังไม่นับว่ารัฐบาลก็ไปร่วม เรียกว่า commit กับ Agenda สองพันสามสิบ แล้วด้วยนะครับ ภาคเอกชนก็เช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์อย่างมากเลยนะระดับโลกก็มี index หลายๆตัวที่เอกชนไทยพยายามจะเข้าไปอยู่อย่างเช่นใน Dow Jones Sustainability Index นะครับเป็นต้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอกชนชั้นนำของไทยพยายามจะเข้าพาตัวเข้าไปอยู่ใน index เหล่านั้นเพื่อทำให้โลกเนี่ยรู้ว่าบริษัทของเรานะมีความยั่งยืนนะกำลังดำเนินการตามเทรนด์ของโลกเลยล่ะนะครับ ยิ่งตอนนี้ ทางตลาดหลักทรัพย์เองก็มีการกำหนดให้บริษัท จดทะเบียนนะครับมีการรายงาน แบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนาะหรือเรียกสั้นๆว่า one report นะซึ่ง report ตัวนี้ก็จะต้องมี section หนึ่งที่พูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนความยั่งยืนโดยเฉพาะเลยด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังไงเสียงานด้านความยั่งยืนก็จะมาอยู่ในงานภาคเอกชนแน่นอนนะครับ มหาวิทยาลัยเองนะภาควิชาการนะครับทั้งมหาลัยรัฐเอกชนราชภัฏ ราชมงคลตอนนี้เรื่องความยั่งยืนก็เป็นหนึ่งในเทรนด์เหมือนกันเพราะว่าเรามี Times Higher Education Impact Ranking นะครับซึ่งเน้นไปที่ Impact ที่มหาลัยมีต่อ SDGs นะครับดังนั้นการที่เราเข้าใจเรื่อง SDGs ก็มีประโยชน์นะกับการทำงานมหาวิทยาลัย องค์กรระหว่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับทุกองค์กรในโลกจะต้องมีประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนแน่นอนนะ อันนี้คือเทรนด์นะครับทั้งระดับโลกและของไทย ดังนั้นการที่เราเข้าใจเรื่อง SDG มันมีประโยชน์กับเราแน่นอนนะ ถ้าเราเป็นเยาวชน นะครับการเข้าใจ SDG เนี่ยมันช่วยเปิดโอกาสให้เราได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆเลยโดยเฉพาะกิจกรรมที่เกิดจาก องค์กรระหว่างประเทศนะครับหรืองานระดับนานาชาติต่างๆนะครับอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศก็ มักจะมีการประกวด การกล่าวสุนทรพจน์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความยั่งยืนเพื่อจะคัดเลือกตัวแทนเยาวชนไทยไปร่วมประชุมที่องค์การสหประชาชาติ หรือโครงการแฮกคาธอนนะครับหลายๆโครงการก็ใช้โจทย์ความยั่งยืนหลายๆโจทย์มาเป็นประเด็นหลักในการทำกิจกรรมนะชวนทุกคนมาร่วมหาทางออกร่วมกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเข้าใจ SDGs นะมันมันอาจจะเปิดโอกาสให้เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมระดับนานาชาติได้นะครับ เทียบกับเพื่อนที่ไม่รู้เรื่องเหล่านี้เลยเนี่ย ก็อาจจะพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เมื่อเราเรียนจบนะงานใหม่ๆทุกภาคส่วนก็จะต้องเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนไม่มากก็น้อยนะครับคือนับจากวันนี้เนี่ยอีกประมาณแปดปีกว่าที่จะหมด ช่วงเวลาของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าหลังจากนั้นน่าจะมีเป้าหมายชุดใหม่มาแน่นอนซึ่งคงไม่ทิ้งห่างไปจากความยั่งยืนเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เรารู้เรื่อง การพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนดีกว่าเพื่อนเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสในการเข้าถึงงานในภาคส่วนต่างๆได้มากขึ้นอย่างภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องการคนที่จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนแล้วก็ไปช่วยภาครัฐในการ จัดทำแผนนะครับแล้วก็ทำการขับเคลื่อนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ภาคเอกชนก็เช่นกันมีการเปิด department ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีตำแหน่งงานเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับบริษัทที่ปรึกษาก็ขยับตัวมาทำเกี่ยวกับเรื่องรายงานความยั่งยืนแล้วก็การให้คำปรึกษาองค์กรในการขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความยั่งยืนเช่นกัน งานขององค์กรระหว่างประเทศในเครือขององค์การสหประชาชาติอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยมีงานในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราเข้าใจเรื่อง SDGs ก็มีส่วนในการทำให้เรามีโอกาสในการทำงานเพิ่มขึ้นเช่นกัน สำหรับคนที่อยากจะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับก็ต้องบอกว่า บทสนทนาทางวิชาการระดับโลกส่วนหนึ่งก็เชื่อมโยงกับเรื่องความยั่งยืนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับดังนั้นการที่เราเข้าใจเรื่องนี้อยู่บ้างเนี่ย แล้วเราสามารถเชื่อมโยงเรื่องความยั่งยืนกับประเด็นที่เราสนใจ มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับบทสนทนาระดับโลกได้อยู่นะครับซึ่งการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับบทสนทนาระดับโลกได้เนี่ยมันหมายความว่าเวลาที่เราเขียน paper นะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้รับความสนใจมากกว่า paper ที่ไม่ได้ สนใจ บทสนทนาระดับโลกเลยนะดังนั้นมันก็มีส่วนช่วยกับเราเหมือนกันนะครับ และท้ายที่สุดครับ การเข้าใจ SDGs มันทำให้เรามีความเป็นพลเมืองโลกมากขึ้นนะ เพราะเพราะเรื่อง เอส ดี จี เป็นเรื่องของโลกนะครับ แล้วพอเรารู้เรื่องของโลกเนี่ยเวลามันมีบทสนทนาระดับโลกเราก็สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนานั้นได้นะครับ อันนั้นคือประโยชน์โดยตรงที่จะเกิดขึ้นกับเรานะซึ่งเราจะเห็นว่าการที่เราเข้าใจเรื่อง เอส ดี จี มันเปิดโอกาสหลายๆอย่างให้กับเรามากๆเลยนะครับอันเนื่องมาจาก background ของโลกที่ตอนนี้มีเรื่องความยั่งยืนเป็นกระแสหลักอยู่ นอกจากนี้ การเข้าใจ SDG ครับยังช่วยพัฒนาวิธีคิดและทัศนคติของเราอีกด้วยนะครับในด้านวิธีคิดเนี่ยแน่นอนเลยมันช่วยกระตุ้นให้เรามีการคิดอย่างเป็นระบบมากขึ้น System Thinking เพราะการที่เราจะเข้าใจ SDGs และใช้ประโยชน์จาก SDGs ได้เนี่ยดังที่บอกไปใน อี พี ต้นๆแล้วนะครับ เราจะต้องมองเห็นว่าสิ่งที่เรากระทำมันมีผลกระทบทางบวกทางลบอย่างไร กับ เสาหลักของความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมหรือถ้ามองได้ละเอียดกว่านั้นก็คือมันจะกระทบกับ SDG Goal และ Target ใดบ้าง แล้วเราก็หาวิธีการ เพิ่มผลบวก ลดผลลบนะครับตามที่เคยคุยกันอันนี้ก็เป็นการฝึกแบบ System Thinking อันที่สองคือมันทำให้เราคิดแบบเป็นองค์รวมมากขึ้นนะองค์รวมหมายถึงว่าไม่ได้คิดแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าสามารถมองเห็นความเชื่อมโยง อย่างเป็นระบบในทุกๆมิติได้นะครับ ซึ่งก็สืบเนื่องจากการที่เรามี System Thinking นั่นแหละการที่เรามี System Thinking แล้วเราก็มีกรอบอย่าง SDGs ที่ครอบคลุมทุกเรื่องแทบจะในโลกอยู่แล้วนะครับก็ช่วยให้เรามองสิ่งต่างๆอย่างเป็นองค์รวมมากขึ้นการมองเป็นองค์รวมทำให้เรามอง แล้วก็คิดทำเรื่องใดๆอย่างรอบคอบนะ ถ้าเราคิดเป็นส่วนๆบางทีเราอาจจะลืมไปเนาะว่าเมื่อทำสิ่งนี้อาจจะเกิดผลกับสิ่งนั้นได้แต่ถ้าเราเห็นอย่างเป็นระบบทั้งหมด เราก็สามารถกระทำการใดๆอย่างรอบคอบได้นะครับ อันสุดท้ายคือ มันจะช่วยให้เรามี การคิดเชิงยุทธศาสตร์ได้ด้วยนะเพราะเวลาเรามองอย่างเป็นระบบอย่างเป็นองค์รวมได้เราจะเริ่มเห็นว่าไอ้ปัญหาที่เราต้องการจะแก้ไขนะมันมีสาเหตุมาจากอะไร อะไรเป็น root cause เป็นรากของปัญหาเราก็จะสามารถวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหานั้นได้ ในด้านทัศนคติครับ มันก็ช่วยให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมากขึ้น ไม่สร้างภาระให้คนอื่นเนาะ ตามหลักการ sustainable การพัฒนาที่รับผิดชอบ ตัวเองก็มีความรับผิดชอบด้วยเช่นกัน มันทำให้เราเข้าอกเข้าใจคนด้อยโอกาสนะครับ มี empathy นะซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับหลักการเรื่องของ inclusive เนาะ ไม่ทิ้งใครไปข้างหลังนะครับ และ สาม ก็คือมันช่วยทำให้เรามีความเป็นคนที่ตั้งรับปรับตัวมีภูมิคุ้มกันนะครับ เพราะเข้าใจว่าโลกนี้มันซับซ้อนไม่แน่นอนนะต้องตั้งรับปรับตัวเอาไว้นะครับเผื่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเนาะ ดังนั้นเนี่ยการเข้าใจ SDGs ครับมีประโยชน์กับคนทุกๆคนนะครับ ทั้งในด้านของโอกาสในการทำงานในอนาคต และก็การพัฒนาวิธีคิดและทัศนคติของเรา ให้เป็นคนที่เป็นพลเมืองโลกนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สามารถมีส่วนร่วมในการนำพาโลกของเราไปสู่ความยั่งยืนได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามที่ว่า เอส ดี จี จะช่วยเรายังไงได้บ้างนะครับ ใน อี พี ถัดไปครับเราจะเริ่มขยับลงไปดูเนื้อหาของ เอส ดี จี แต่ละข้อบ้างแล้วนะครับ ยังไงรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ